สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ ก็เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็เป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะรับชมนะคะ รับฟังเพื่อความบันเทิงได้ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้นะคะ ตรงกับตัวคุณก็สามารถที่จะนำคำแนะนำต่างๆจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมเนาะ ก็สามารถรับชมนะคะ แบบว่ามนอยากให้เพื่อนๆแบบจอยๆเนาะ โอเคปะ ไปดูกันหัวข้อนะคะในวันนี้นะคะ ความรู้สึกของคนเก่านะคะ ที่มีต่อคุณนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ความรู้สึกของคนที่จบไปแล้วนะคะ ของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ มนขอดูพลังงานตัวตนของชาวธาตุไฟก่อนนิดนึงนะ ในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ไพ่ขึ้น The Lover นะคะ มีพลังงานราชาถือเหรียญ มีพลังงาน 5 เหรียญนะคะ มีพลังงาน 6 ไม้เท้าเนาะ แล้วก็มี The Wheel Fortune นะคะ ขึ้นมาเนาะ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ มันว่ามันเหมือนเป็นจังหวะของการเปลี่ยนแปลง เป็นจังหวะของการหมุนวนนะคะ ครั้งใหญ่ เป็นการเปลี่ยนแปลง เป็นจังหวะของคุณแล้วที่กำลังมาถึงนะคะ ในชีวิตชาวธาตุไฟในตอนนี้มนว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นนะคะ กับคุณ แล้วก็มีทิศทางในการที่จะมุ่งหน้าไปถึงความสำเร็จเป้าหมาย passion ในสิ่งที่เราได้วางแผนเอาไว้นะคะ ทิศทางพลังงานตรงนี้มันเหมือนกับความรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างมันยังไม่ได้เติมเต็มเราเท่าที่ควร แต่ว่าให้พลังงานความรู้สึกเป็นการเริ่มต้น มนว่าคุณมองหาความสัมพันธ์ที่จริงใจ ให้ความจริงใจ เป็นแบบมีความสม่ำเสมออะ ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่า โอ้โฮ เซอร์ไพรส์ทางความรู้สึกอะไรมากมาย แต่ให้ความรู้สึกว่ามั่นคงปลอดภัยมากกว่านะคะ ทีนี้พลังงานอย่าง The Lover ที่ขึ้นมาก็มองเป็นโอกาสทางความรัก ตัวตนของชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนู ในช่วงเวลานี้อาจจะกำลังมีโอกาสที่ดี มีพลังงานที่ดีแบบว่ามีเสน่ห์ น่าดึงดูด ดูน่าหลงใหลนะคะ บางคนนะจะทำให้แบบบางคนเขาเข้ามาตกหลุมรักคุณตั้งแต่เจอก็ได้ แบบนี้ก็ได้ รู้สึกว่าค่อนข้างมีเสน่ห์ในตัวตนนะคะ ถ้าพลังงานของ ชาวธาตุไฟในช่วงเวลานี้เนาะ แล้วก็เป็นทิศทางของพลังงานการแบบไปต่อ เป็นทิศทางของพลังงานการแบบมุ่งมั่นตั้งใจ มีแบบความรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างมัน เหมือนคุณรอได้ประมาณนี้นะคะ คือในตอนเนี้ยมนมองว่าคุณมองหาคนที่เข้ามาเติมและเต็ม ให้กันและกัน มี passion มีมุมมอง มีความรู้สึกที่แบบ อยากไปต่อกับความสัมพันธ์ที่มันใช่จริงๆ ให้ความจริงใจ ให้ความสม่ำเสมอนะคะ ประมาณนี้เหมือนคุณรอจังหวะ เวลาอะไรบางอย่างที่ใช่เนาะ ในเวลานี้น่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องราวชีวิตนะคะ ของชาวธาตุไฟหลายอย่างเลยทีเดียว จังหวะนี้ต้อง มาดูกันว่าพลังงานนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย พลังงานที่จะเกิดขึ้นนะคะใน ช่วงระยะเวลาต่อจากนี้เนาะ ก็เราไปดูกันว่าพลังงานของคนเก่าๆของคุณเป็นยังไงบ้างค่ะในช่วงเวลานี้ 1ถ้วยนะคะ 7ถ้วยค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ มีพลังงาน King of Wands นะคะ แล้วก็ 4เหรียญนะคะ เพราะว่าในช่วงเวลานี้เขาก็อาจจะมีโอกาสทางความรักในชีวิตเหมือนกันนะ คนคนนี้นะคะ มีลักษณะของการมีช้อย มีตัวเลือก มีทางเลือกในชีวิตหลากหลายอย่างนะคะ อาจจะมีโอกาสเข้ามาให้ได้เลือก ให้ได้พิจารณาตัดสินใจเนาะ มีเกณฑ์ในการเริ่มต้น มี passion มีความรู้สึกที่เป็นเหมือนกับ มนว่าเขาพยายามคิด พยายามใช้เวลา พยายามพิจารณา สิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเขา หรือจะเป็นช้อย เป็นโอกาสอะไรก็แล้วแต่ด้วยความรอบคอบมากที่สุด เหมือนกลัวความผิดหวัง กลัวความผิดพลาดประมาณเนี้ย พยายามจะคิดไตร่ตรองให้มันถี่ถ้วนมากที่สุด แล้วก็เป็นพลังงานของ passion ทางความรู้สึกแบบว่า มีแนวทางในการที่จะไปต่อยังไงบ้าง คือแนวความคิดอะเกี่ยวกับ เรื่องราวของ การอยากจะประสบความสำเร็จ การอยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงไปต่อได้ในระยะยาว มนว่าเขามี passion กับ เป้าหมายชีวิตของเขาอะแล้วก็ณจุดเนี้ยอาจจะมีการเปิดโอกาสให้กับบางโอกาสบาง choice บางตัวเลือกด้วยก็ได้นะคะหรือเขาอาจจะกำลังได้รับโอกาสอะไรบางอย่างในชีวิตเนาะ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าพลังงานของคนคนนี้นะคะ คนเก่าๆของคุณคนที่จบไปแล้วนะเขาคิดหรือว่ารู้สึกนะคะยังไงกับคุณบ้างนะ ในช่วงเวลานี้นะคะเขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับชาวธาตุไฟบ้างค่ะ มาดูกัน ไพ่มีขึ้น4ดาบนะคะขึ้นมามีพลังงาน Justice นะคะ มีพลังงาน The Strength นะ8ไม้เท้าค่ะ แล้วก็10ดาบขึ้นมานะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเป็นในรูปแบบของการฟื้นฟูเนาะการ healing ความรู้สึกนะคะ การที่แบบจะมีการส่งข้อความ มีการอยากติดต่อสื่อสารอยากได้รับการสื่อสารนะคะจากคุณนะมันว่าเขารอคอยการตอบกลับ หรือว่า มีแนวโน้มที่จะสื่อสารมาก็ได้คือเหมือนว่าเขารอคอยการสื่อสารอยากที่จะพูดอยากที่จะคุยหรือมีการอัปเดต เรื่องราวของตัวเขาตัวคุณนะคะ เขามองว่าที่ผ่านมามันก็ แฟร์แล้วแหละมันเป็นอะไรที่แบบก็ตามเหตุตามผลนะคะแบบว่าผลเหตุเป็นยังไงสาเหตุเป็นยังไงผลที่เราแบบเหมือนต้องเลิกรากันไปหรือว่าที่จบกันไปอะค่ะ ก็มองว่าที่ผ่านมามันเป็นความสัมพันธ์ที่แฟร์สำหรับเขานะหมายความว่าการให้การรับสิ่งต่างๆเขาไม่รู้สึกว่า เหมือนมีใครเอาเปรียบซึ่งกันและกันประมาณนี้นะคะมันมองว่าเขามองด้วยเหตุและผล เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนมีเหตุผลแล้วก็ คุณเป็นคนเก่งนะเหมือนกับเป็นคนที่จัดการบริหารจัดการเรื่องราวในชีวิตคือสมมุติว่าจะมีการงานที่ต้องทำมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่บ้าน คือมีอะไรหลายอย่างให้ต้องโฟกัสอะเขามองว่าคุณเป็นคนเก่งอะเป็นคนที่รู้จักในการบริหารจัดการกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะได้ค่อนข้างดี manage ได้ดีเป็นคนที่มีศักยภาพในการใช้ชีวิตนะคะแล้วก็มันรู้สึกเหมือนกับ จะพูดยังไงอะสี่ดาบมันเหมือนกับการ healing เนาะการพักการเบรกกันไปเขาดูว่าช่วงเวลานี้คุณน่าจะผ่านกระบวนการของการ healing ความรู้สึก การเยียวยาจิตใจการพักกายพักฟื้นพักกายพักใจหรือคุณอาจจะเบรกกับเรื่องของความรักอยู่ก็ได้ ถามว่าในณตอนนี้มันไม่ได้มีความรู้สึกอะไรที่แย่เลยเหรอมนว่ามันมีความหน่วงอยู่ หน่วงด้วย10ดาบเนี่ยแหละ คือหน่วงหนักหน่วง เพราะว่า สถานการณ์ที่ผ่านมามันอาจจะมีความผิดหวัง มีความเสียใจ หรือสิ่งต่างๆ มันไม่ได้เป็นไป อย่างที่คิดน่ะค่ะ มันมีในเรื่องของการแบบ ไม่พอไม่ได้เป็นไปแบบนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่ มันค่อนข้างยากก็คือ การจะปลดล็อกพลังงานต่างๆ เหล่านี้แหละให้ออกไปจากความรู้สึกนะคะ ก็มันก็มีอะไรที่เขายังรู้สึกเครียดหรือว่า มนว่ายังกระทบความรู้สึกมากๆ เวลาที่นึกถึงคุณน่ะอาจจะนึกถึงเรื่องที่มันก็ผิดหวังเสียใจกับเรื่องบางเรื่อง คือเราคาดหวังในตัวเขา เขาก็อาจจะคาดหวังในตัวเราเหมือนกันเนาะในสถานการณ์ที่ผ่านมา แต่ว่ามันมีแนวโน้มว่าคนคนนี้เขาก็อยากสื่อสารมาถึงคุณนะคะ ทีนี้มนขอดูหน่อยว่าแล้วแนวโน้มในการที่จะ take action เขาจะทำอะไรไหม หรือว่า เขาก็จะปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติไปนะคะ หรือว่าอาจจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารมาหรือยังไง เขาจะมีการ take action อะไรเกิดขึ้นไหม หรือจะนิ่งๆกันไป ยังไงจ๊ะ Page of Wands นะคะ Queen of Pentacles นะคะ มีพลังงาน 9 ไม้เท้านะคะ โอ้ ส่องคุณอยู่นะ ตอนนี้นะ 7 เหรียญ 5 ดาบนะคะ มนมองว่าเขาอะเหมือนแบบมีข้อจำกัดอะไรบางอย่าง หรือมีเงื่อนไขในชีวิตนะคะ รู้สึกว่าการที่จะถ้า take action เข้ามาก็ยังมีปัญหายังมีอุปสรรคอยู่ ถามว่าจะทำอะไรไหม เริ่มเห็นถึงโอกาสบางอย่าง เค้าลางที่แบบอาจจะเริ่มต้นริเริ่ม ในการที่จะมีการ take action อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้ามาแล้วโอกาสตรงนี้มาแล้ว มนว่าก็มาพร้อมความจริงใจนะ มีคนที่เขาอยากแบบใช้เวลากับการประเมินดูความสัมพันธ์ตรงนี้ ใช้เวลากับการส่องการมองดูคุณเนี่ย การ take action ที่คุณจะสังเกตได้เลยของเขาคนนี้นะคะ ในเร็วๆนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นการมองการส่อง ประเมินความสัมพันธ์อยู่ห่างๆ แบบว่า จะไปใน way ไหน ถ้าเข้ามาจะต้องพูดคุยไปในทิศทางไหนอะไรยังไงประมาณนี้ เพราะเห็นว่ากำลังจะริเริ่มกำลังจะเริ่มต้น อะไรบางอย่างอยู่เนี่ยแหละ แต่ว่าทิศทางพลังงานตรงเนี้ยมันเหมือนกับ แนวทางที่แบบ เขากำลังประเมินดูสถานการณ์อยู่นะคะ มนขอดูเพิ่มเติมหน่อยว่าพลังงานนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะในช่วงเวลาต่อจากนี้ พลังงานนะคะของการ take action ของคนคนนี้นะคะ มาถึงแนวโน้ม how to จะทำอะไรริเริ่มเริ่มต้นอะไร ถึงชาวธาตุไฟ เขาจะพยายามอะไรสักอย่างหนึ่งอะ มนมองว่ามีคนที่จะทำงานหนักในความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยเหมือนกัน มีประเด็นอะไรที่ต้องเคลียร์กันไหม เพราะรู้สึกว่ามันมีในเรื่องของการจัดการกับอะไรบางอย่างให้มันชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วก็ต้องใช้ดึงศักยภาพมาใช้กันอีกแล้ว คุยกันด้วยเหตุและผล ถ้ามีอะไรที่ยังต้องเคลียร์เป็นประเด็นอะไรต่างๆเนี่ย ก็คงต้องหันหน้าเข้ามาพูดคุยกันด้วยเหตุผลนะคะ ที่เห็นเนี่ยจะเป็นการใช้เหตุผลในการพูดกัน แล้วก็มีการแสดงออกถึงความพยายามในความสัมพันธ์ ซึ่งมันต้องบอกแบบนี้นะว่ามันไม่ได้ดูแบบเป็นการทะเลาะ conflict ขัดแย้งอะไร แต่แค่รู้สึกว่ามันก็ต้องมีอะไรที่ต้องพยายามเยอะ ต้องพยายาม ต้องอดทนเยอะประมาณนี้ เราขอดูหน่อยว่าพลังงานที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อจากนี้เป็นยังไงอีก ขอดูพลังงานที่จะเกิดขึ้น แนวโน้มอะ ถ้าเขาแบบ how to เข้ามาความรู้สึกจริงๆอะของชาวธาตุไฟอะจะเป็นยังไง คุณดูนิ่งเนาะ อุ๊ย มันว่าคุณแบบเหมือนแบบปัญหาบางอย่าง เคลียร์ๆจบๆไปเลย <laughs> หรือแบบหันหลังให้กับบางสถานการณ์บางปัญหาที่มันเคลียร์ไม่ได้ ถามว่าคุณอยาก rebirth ไหม คุณอยาก rebirth ในพลังงานที่มันดีๆอะ คือถ้ามันเคลียร์กันได้ มันว่าคุณก็อาจจะ เรียกว่าเปิดใจแล้วกัน แต่ยังไม่ได้เห็นถึงการที่มันจะมีอะไรที่พัฒนาไปขนาดนั้นนะคะ อันนี้ในส่วนของคุณนะ ในความรู้สึกคุณน่ะ มันก็มีอะไรบางอย่าง แต่มนรู้สึกว่าคุณดูนิ่ง คุณดูใช้สติ คุณดูใช้ความคิดอะไรต่างๆมากมายเลย ปัญหาอะไรอะ มนว่าคุณก็พยายามเคลียร์เหมือนกันนะคะ พยายามอยากจะ ending กับปัญหาอยู่ เราขอดูหน่อยสิว่า คนคนนี้เนี่ยนะคะ เขามีวัตถุประสงค์อะไร ถ้าเขาจะเข้ามานะ เขามีวัตถุประสงค์อะไรคะ The High Priestess นะคะ 3 เหรียญ มี 1 ถ้วยนะคะ มีพลังงาน The Fool แล้วก็มีพลังงาน 5 ไม้เท้าเนาะ ถามว่าวัตถุประสงค์อะไรที่เขาอยากจะเข้ามานะคะ มนว่าเป็นไปในเวของการที่แบบมันมีความ conflict กันมาก่อนหน้านี้ อีโก้ตัวตนอะไรเงี้ย มนว่าเขาค่อนข้างรู้สึกว่าคุณกับเขาเหมือนมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างนะคะ คุณดูมีความแบบน่าสนใจสำหรับเขาอะในช่วงเวลานี้ อยากจะพัฒนา อยากหันหน้าเข้ามาพูดมาคุย คือมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มัน freedom มีความเป็นอิสระ คุณก็ยังมีอะไรที่ตรงใจเขานั่นแหละ 1ถ้วยขึ้นมาก็ยังเป็น type เป็นสเปกของเขายังเป็นโอกาสที่รู้สึกว่ามันน่าจะพัฒนาไปได้หรือน่าจะคุยกันได้แบบ สบายๆให้อารมณ์ความรู้สึกแบบเป็น Open Relationship ก็ได้ คือมนว่าเขาก็มีวัตถุประสงค์ในการที่แบบรู้สึกยังรู้สึกดียังรู้สึกว่าก็อยากรู้อะแต่ก็ยังมีอีโก้นะคะคือแบบ อยากคุยกับคุณแต่มนว่าเขาเหมือนมีพลังงานของการแบบเขารู้สึกว่า คุณดึงดูดเขาประมาณนี้ เดี๋ยวเราขอดูหน่อยว่านะคะแนวโน้มในสิ่งที่จะเกิดขึ้นน่ะค่ะในช่วงเวลาต่อจากนี้จะเป็นในทิศทางไหนเอ่ยสำหรับชาวธาตุไฟแล้วก็คนเก่าๆของคุณนะคะ แนวโน้มในสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนาะ มนว่าภาพรวมอะก็ยังเป็นลักษณะของความพยายามอาจจะได้พูดได้คุยกันบ้างแต่ว่าเหมือนพยายามหาจุดกึ่งกลางปล่อยวางกับปัญหาสถานการณ์ต่างๆถามว่าความรู้สึกมันเติมมันเต็มกันไหมมันยังไม่ได้เต็มมากนะคะมันยังไม่ได้เต็มแหละมันยังรู้สึกว่ายังเติมไม่เต็ม ยังมีความระแวดระวังสงสัยกันอยู่เนาะอันนี้คือแบบภาพรวมในช่วงเวลาใกล้ๆนี้อะนะคะ เดี๋ยวเราขอไปดูหน่อยว่าถ้าเกิดว่าให้เขาอยากจะให้คำแนะนำอะ กับชาวธาตุไฟไพ่อยากจะบอกอะไรจ๊ะ คำแนะนำจากไพ่นะคะมาดูกันไพ่ขึ้น6ถ้วยนะ The Chariot นะคะมีพลังงาน7ถ้วยค่ะ มีพลังงาน The Strength นะคะ แล้วก็มี9ดาบนะคะขึ้นมาเนาะ รูปแบบของพลังงานที่ขึ้นมานะคะมันมองว่า เป็นไปในทิศทางที่รู้สึกว่า ก็จะมีโอกาสของเนี่ยอย่างที่บอกพลังงานคนเก่าเนาะตาม topic นะคะ มันว่าก็ มีการวนเวียนเข้ามาแหละไพ่ก็อยากบอกว่าให้คุณแบบ planning ดีๆ ประเมินสถานการณ์วางแผนนะคะเกี่ยวกับเป้าหมายของคุณให้ดีๆคือคุณ โฮกับสถานการณ์ต่างๆได้นะมนมองว่าแล้วก็คุณน่าจะมีโอกาสทางความรักเข้ามาทักเข้ามาทายมากมายด้วยอะในช่วงเวลาพร้อมๆกันกับที่มีแบบคนเก่าๆเขาเข้ามาคุณก็น่าจะมีโอกาสอื่นๆด้วยนะคะก็อยากให้ลองพิจารณาดูแต่ว่าถ้าคุณตั้งเป้าหมายชัดแล้วคุณ planning ไว้อะถ้าคุณพร้อมลุยอะมนว่าคุณโฮอยู่ทุกสถานการณ์มันเอาอยู่อะ แล้วก็อย่าไปกังวลหรือเครียดจนเกินไปนะคะเพราะว่า มันอาจจะส่งผลกระทบต่อร่างกายของเราได้เนาะ เอาเป็นว่าเรารับรู้สถานการณ์คร่าวๆแล้วเราก็มี choice มีตัวเลือกต่างๆอะนะชาวธาตุไฟก็อยากให้ค่อยๆใช้เวลาในการพิจารณาดูไปนะคะ วางแผนของเราให้เป็น step แบบว่าเราอยากจะมีโอกาสของ การพัฒนากับ partner ไปในทิศทางไหนนะคะ มนขอดูคำแนะนำให้เพิ่มเติมอีกนะ มาดูกัน Hierophant นะคะ The Tower เนาะอาจจะมีเรื่องราวที่เซอร์ไพรส์ความรู้สึกเรา นี่ Judgment มา 5ถ้วย เตรียมรับมือแล้วกันนะ เพราะรู้สึกว่าเขาจะติดต่อมาแบบ กระทันหัน แบบไม่ทันตั้งตัว คนเก่าๆ อย่าติดต่อมาแบบกระทันหัน เพราะเขารู้สึกเสียดายคุณนะคะ มันจะมีพลังงานอะไรเหล่านี้แฝงอยู่นะคะ ก็ไพ่ก็ออกมาบอกว่าปล่อยวาง ปล่อยวาง คือ สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดคือต้องไม่พยายามเอาอารมณ์ไปเกี่ยวข้องมากนัก อยากให้คุณมองโลกตามความเป็นจริงแล้วกันว่าเหตุและผลคืออะไร คุณอยากมี partner แบบไหนจริงๆ ความต้องการที่แท้จริงของคุณนะคือมองเป็นกลางนะคะ แล้วก็ มองด้วยเหตุผลใจเย็นๆนะคะ ในการคิดในการตัดสินใจเนาะ เพราะเดี๋ยวมันจะมีอะไรที่แบบค่อนข้าง จะเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันนะคะ อาจจะเป็นการสื่อสารของเขาเนี่ยแหละ ก็เตรียมรับมือไว้นะจ๊ะ เรามาดูลัคนาราศีกันนะ ตุลนะคะ พฤษภ มังกร กุมซ้ำมา ตอนแรกตุลเนาะ โอเค แล้วก็ธนูเพิ่มไปเยอะแยะเลย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ก็รับฟังไปแต่พลังงานบวกๆจากคลิปนี้นะจ๊ะ